อุ้ยมีชาเขียวมีชาด้วยเหรอ เอาสวัสดีครูอิฟยังสวัสดีครูอิฟยัง
สวัสดีค่ะลูก
เด็กปหนึ่งกินได้ไหม
ครูคะให้พวกหนูไปแจกบ้างค่ะ
วินตันครับ เอาหาพี่สวัสดีครับพี่ก่อน
ไม่
อ้าว
จับดอกไม้ ดอกไม้ไหน
มากับใครตั้นมากับใคร มากับพี่
นี่ เหรอครับ ได้ ขอบคุณครับ
ก็ได้นะลูก
ขอบคุณครับ บ๊ายบายค่ะ
ไม่ลาบปากเลย
เอาบ๊ายบายครับคุณจะลงช่อง YouTube
เก่งมาก
หยิบเลยครับ
น้องพี
อวยพรด้วย
ดีค่ะ
น้องพิม
โอเคครับ
เบส
เอาไปแจกให้ใครคะ
ไปแจกให้น้องปหนึ่งค่ะ
แจกให้ใครคะ
น้องปหนึ่งค่ะ
น้องปหนึ่ง โอเคครับ โอเคครับหยิบเลยครับหยิบเลย หยิบเลยครับหยิบเลย หยิบเลยครับคนละอันครับอย่าให้ล่วงหยิบเลย เอาไม่หยิบเหรอครับครูจะไปแล้วนะ โอเคโอเค ครับ หยิบเลย หยิบเลยครับหยิบเลย <laughs> โอเค โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>